อะ ยังเลยยังเลยยายอาบน้ำอยู่ พี่อาบน้ำอยู่ อืม เออไดโนเสาร์ เออเอ้ยสวยไดโนเสาร์ พี่ไปไหนน่ะ พี่จะไปไหน รู้พี่แต่งตัวสวยจังเลยสวยน่ะเห็นไหมพี่มัดผมอ่ะ ผมหนูแห้งแล้วหนูต้องมัดผมนะ ไหน สวย อืม อืมลุกลุกอ่ะลุกไปเล่นลุกไปเล่นเหรอลุกไปเล่นกับน้องเลยไว้เล่นมาเอินกันเอินกันฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไร เอา เล่นแรงเกินเอาใหม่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 แรงไปนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่เอาใหม่ลุกลุกอ่ะลุกไปเล่นใหม่เล่นใหม่อ่ะอ่ะเอาวิ่งเอาวิ่งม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 า เออลุกลุกอืมน้องน้องเพชรบอกให้ลุก อ่ะพี่พลอยขี้เกียจแล้วนี่ลุกลุก เออลุกไปเออลุกลุกอ่ะอ่ะ อ่ะลุกลุก เก่งจังเลยเก่งจังเลยลูก เอาใหม่เอาใหม่ฮึบโอ้ยลูกโป่ง พี่พลอยกระโดดกระโดดแรงจังเลยลูก
เท้า
เต๋าอุ้ยปลา เฮ้ยจระเข้